เมตตาธรรมลือล้ำนำแนวพระสัมมา ปฏิบัติ
วันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2567 โครงการบรรพชาสามเณรนักเรียนจ่าภาคพิเศษเหล่าทหารแพทย์ชั้นปีที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช 2566 เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วัดโมลีโลกยารามราชวรวิหาร แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร กับช่วงบรรยากาศภาคเช้า เริ่มพิธีขอนิสัยในโครงการบรรพชาสามเณร โดยพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตร เจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นนาคนักเรียนจ่ารับผ้าไตรเดินขึ้นบันไดชั้นสอง เพื่อให้พระพี่เลี้ยงครองผ้าให้ พอเสร็จทุกอย่างแล้ว ถึงจะเดินลงไปเพื่อเข้าพิธีขอไตรสรณคมเป็นสามเณรโดยสมบูรณ์ พูดถึงการบรรพชาหรือการบวชเป็นภิกษุและสามเณรในบวรพระพุทธศาสนา นักปราชญ์กล่าวไว้โดยสังเขปว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา การบวชที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้แก่ผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นสองประการ คือ 1. ทรงประทานการบวชแบบเอหิภิกขุ แก่ผู้ที่เห็นธรรมแต่ยังไม่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ด้วยการตรัสพระดำรัสว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ผู้ที่ได้รับเอหิภิกขุนี้รูปแรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ 2. การประทานเอหิภิกขุแก่ผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยพระดำรัสว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ไม่มีคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ เพราะผู้ทูลขอบวชนั้นเป็นพระอรหันต์แล้ว ผู้ที่รับเอหิภิกขุตามแบบที่สองนี้คือพระยสะ ซึ่งเป็นบุตรของพระมหาเศรษฐีในเมืองพาราณสี ส่วนการบวชด้วยวิธีขอไตรสรณคม เมื่อพระพุทธเจ้าทรงส่งสาวกไปประกาศพระศาสนาในแว่นแคว้นต่างๆ มีผู้ศรัทธาจะบวชในพระพุทธศาสนา สาวกต้องพาผู้ศรัทธามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขอจากพระองค์ ในบางครั้งบางกรณีต้องเดินทางไกลกันดาร เป็นความยากลำบากแก่สาวกและผู้มีศรัทธาที่จะเข้าเฝ้าทูลขอบวช พระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้พระสาวกบวชผู้มีศรัทธาได้ด้วยตนเอง โดยให้โกนผม โกนหนวด ครองผ้ากาสาวพัสตร์ แล้วเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสามครั้งว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ก็สำเร็จเป็นพระภิกษุแล้ว ปัจจุบันประเพณีการบวชในระหว่างการจำพรรษานั้น หาผู้บวชได้น้อย เพราะคนวัยรุ่นหนุ่มนั้นยังมีการงานและอาชีพที่จะต้องทำ เนื่องจากประเทศของเรามีการเปลี่ยนแปลงจากกสิกรรมมาเป็นอุตสาหกรรม คนจึงมีเวลาว่างน้อยกว่าอดีต ก็ทำให้การพระศาสนานั้นห่างไกลจากคน และคนก็ห่างจากพระศาสนา วัตถุนิยมต่างๆหลั่งไหลมาทับถมจิตใจ จนทำให้สังคมที่เคยสงบร่มเย็น กลายเป็นสังคมที่จะต้องดิ้นรนแข่งขันชิงดีชิงเด่น คนเห็นแก่ตัวก็มากขึ้น จนนำไปสู่การแสวงหาผลกำไร ไม่คำนึงถึงคุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม แต่หากมีโอกาสบวชมาแล้วถึงมีเวลาน้อย แต่ตั้งใจฝึกฝนทางด้านจิตใจก็ถือว่าไม่ขาดทุนสูญกำไร ดังภาพปรากฏของสามเณรที่บรรพชาในโครงการนี้ถึงใช้เวลาเพียงแค่ 5 วัน แต่มันฝึกฝนกายและฝึกฝนจิต ตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติให้ดี ก็ได้ชื่อว่าเป็นศาสนทายาทในพระพุทธศาสนาได้เช่นกัน ฉะนั้นจึงนำภาพบรรยากาศการบรรพชามาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมรับชมและร่วมอนุโมทนาในกุศลเจตนาของผู้บวชและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่าน ขอจงมีส่วนร่วมในบุญกุศลในคราวครั้งนี้ร่วมกัน ขออนุโมทนา
ให้ศิษย์ได้เฮียนเพียรศึกษา เป็นบุญพลา มีวิชาความรู้ เป็นผู้มีคุณล้นสานุศิษย์น้อมกราบกรานหลวงปู่ก้อมของลูกหลานมาย่อไว้ ใส่ หัว